สดสดร้อนๆกันไปเลยจ้ะพี่จ๋า เดี๋ยวเรามาดูงานล็อตนี้กันค่ะ กระสอบที่เราเปิดในไลฟ์นะคะลดสามร้อยทุกรายการเลยค่ะพี่ค่ะใครรับกระสอบที่เปิดในไลฟ์ลูกค้าพิมพ์รับมาได้เลยนะคะ ใครรับกระสอบที่เราเปิดในไลฟ์นะคะลูกค้าพิมพ์รับมาได้เลย มาเร็วนิดนึงนะพี่นะกลัวฝน กลัวฝน กลัวแบบว่า เดี๋ยวตกหนัก
มาคุณยังไงมั่ง
ไม่ทัน
ในสุดเลยตรงกองมาเลยนะกองใหญ่
อ่าเสียงชัดไหมคะพี่ขาเสียงชัดไหมได้ยินเสียงชัดไหมคะได้ยินเสียงชัดไหมสวัสดีค่ะมาจ้ะ เดี๋ยวเรามาเปิดกระสอบแรกกันเลยนะคะ วาย ซี ศูนย์หกสอง ซี เอช ค่ะลูกค้ากระสอบที่เราเปิดในไลฟ์นะคะลดสามร้อย เปิดอะไรบ้างเดี๋ยว รอดูนะคะพี่นะ <laughs> สวยเลยเป็นไงล่ะ นี่นะคะมีลูกค้าหลายท่านล็อตเนี้ยบางท่านก็จัดไปละยี่สิบกระสอบ บางท่านก็จัดแค่แบบว่าห้ากระสอบนะคะลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวรอของถึงก่อนแล้วเดี๋ยวจะสั่งเพิ่มเพราะว่าล็อตใหม่ อยากเห็นของอ่ะเปิดให้ดูแล้วค่ะพี่ขาเปิดให้ดูแล้วนะคะเปิดให้ดูแล้วแล้วใครที่อยากได้เพิ่มรีบเลยพี่รีบเลยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบกระสอบของเราตอนนี้มีว่างอยู่ประมาณครึ่งเดียวแล้วนะคะลูกค้า รีบให้ไวเลยนะคะ ศูนย์หกสองนาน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 ดิกกี้ดิกกี้อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพิมพ์แป๊บหนึ่งนะพี่นะ
กินไอ้นี้ได้ยังไงเนี่ย ดิกกี้
ฮะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะพี่ดำ โอเคได้แล้วได้ วาย ซี ศูนย์หกสอง ซี เอช สเวตเตอร์คอกลมนะ ใครรับกระสอบนี้ลูกค้าพิมพ์รับไว้นะคะใครรับกระสอบนี้ลูกค้าพิมพ์รับไว้นะคะ ใครอยากได้เยอะสิบยี่สิบสามสิบห้าสิบลูกค้ารีบแจ้งเลยนะคะเพราะตอนนี้ลูกค้า ตัดล็อตกันเยอะมากเลยค่ะตอนนี้ลูกค้าตัดล็อตกันเยอะมากค่ะ แป๊บหนึ่งนะพี่ดำ เรื่อยๆก่อนแป๊บหนึ่งนะ เน็ตยังไม่มา เครื่องพี่ปูมันยังไม่โหลดเลยเนี่ยดูดิตอนเนี้ย งงกับมันมากเลย อ่ะมาละ ชัดไหมเนี่ย ลูกค้าท่านใดที่ต้องการรับเยอะนะคะลูกค้าทักแชทมานะ สิบกระสอบยี่สิบกระสอบสามสิบกระสอบห้าสิบกระสอบแจ้งมาได้เลยนะคะลูกค้าแจ้งมาได้เลยนะ ส่วนใครรับสอบนี้ลูกค้าพิมพ์รับไว้นะคะ ใครรับสอบนี้ลูกค้าพิมพ์รับไว้ มาจ้ะพี่จ๋า อันเนี้ยมันยังไม่หมุนเลยอะตอนเนี้ย เน็ตมันยังไม่หมุนเลยตอนเนี้ย อ่ะมา สวยไหมใช้ได้เลยนะคะล็อตใหม่พี่มาเลย โอ้ แบรนด์ก็จัดอยู่นะจัดว่าเด็ดอยู่นะจัดว่าเด็ดอยู่ จัดว่าเด็ดอยู่นะ ราคาขึ้นไหมคะราคาขึ้นไหมพี่ ราคาพิมพ์ไว้เรียบร้อยแล้วขึ้นไหมคะพี่ออยพี่ออย
Top สิบ
อ่าพี่สาริสารับกระสอบนี้นะคะ แคปได้เลยค่ะพี่ค่ะแคปได้เลยลูกค้าขาใครที่รอรีวิวล็อตใหม่อยู่นะคะลูกค้าขาใครที่รอรีวิวล็อตใหม่อยู่นะคะลูกค้ามาเลยจ้าลูกค้าขารีบมาดูกันเลยนะคะรีบมาดูกันเลยค่ะรีบมาดูกันเลยค่ะลูกค้ารีบมาดูกันเลยค่ะ เราตัดให้ดูกันสดๆเลยพี่นะคะ ลูกค้าบางท่านที่แบบว่ารับห้ากระสอบเดี๋ยวรอ ไปเปิดดูก่อนนะคะดูงานก่อนอะไรอย่างนี้อ่า นี่เลย เปิดให้แล้วค่ะพี่หาเปิดให้แล้วด่วนๆเลยนะพี่นะด่วนๆเลยนะพี่สลิสาแคปนะไนกี้จ้ะไนกี้นะคะ ไนกี้ เนี่ยเด็ดๆทั้งนั้นเลยอ่ะพี่ดูดิ อ่ะสลับเลยมา สวยงามมากเลยค่ะพี่หาสวยงามมากเลย
Top สิบ
โอ้ยรอดรอด
นี่สวย
กระสอบที่เปิดในไลฟ์นะคะกระสอบที่เปิดในไลฟ์ลดสามร้อยค่ะลูกค้า รีบจัดเลยนะคะ Made in Korea สวยมากเลยอ่ะอ่ะกระสอบใหม่ลูกค้าแคปเลยกระสอบใหม่ลูกค้าแคปเลยดูงานก่อนเลยนะคะดูงานก่อนเลยเป็นไงคะ สุดๆค่ะ นี่รหัสนี้จี๊บสิคะโอ้ยสุดยอดเลิศ นั่น แบรนด์ดีมากค่ะพี่อ่า รีบแคปนะคะลูกค้ารีบแคปเลยรีบแคปรีบทักแชทมานะ รีบแคปรีบทักแชทมานะคะลูกค้าค่ะ Dickies นะคะ Dickies Dickies รีบแคปเลยลูกค้าขารีบแคปรีบทักแชทมาเลยนะคะ ใครอยากได้กระสอบใหม่ ใครอยากได้กระสอบใหม่ อ่าใครอยากได้กระสอบใหม่มาเลยค่ะลูกค้า รถอ่ะดูดิเท่มากเลยอ่ะ รถอ่ะ อืม เท่มากเท่มากนั่นนั่นนั่นดูดิ อย่างสวยเลยพี่อย่างสวยเลย สวยมาก โอ้ย อ่ะ ดูไปพี่จ๋าดูไป เด็ดไหมเด็ดไหมล็อตนี้เป็นไง ใครอยากได้เพิ่มรีบไวๆนะคะก่อนจะหมดนะคะก่อนเจ้าใหญ่จะตัดล็อตนะคะ พี่รีบไวๆเลยนะ นี
ลายสว่ย
ลายสวยมาก ลายสวยมากเลย ไหนดิ เพราะมันเป็นแบบปั๊มนูนนะปั๊มนูนด้านในนะ อ่า สวยมากเลยค่ะค่ะ ใครอยากได้สิบกระสอบยี่สิบกระสอบพี่จ๋าแจ้งมานะแจ้งมาเลย ทรงสวยอ่ะ นะสกรีนก็สวยเห็นไหมคะใครอยากได้สิบยี่สิบกระสอบสามสิบกระสอบลูกค้ารีบแจ้งมาได้เลยนะคะอุ้ยสวยมากเลยอ่ะ มูหลานไหมอันนี้ใช่ไหมไม่แน่ใจ
ผ้าใหม่ๆ
<laughs> ผ้าใหม่มากเลยอ่ะสวยสวยสวย
ตัวเป็นกระเป๋านี่ใหม่
อืมเนี่ยสวยมากเลยค่ะตัวนี้เป็นงานปักนะงานปักนะคะ ไหมสวยมากเลยนะ สวยมากเลยอ่ะ
ว้าว
โอ้ โดนัลด์ดัก อย่างสวยเลยอ่ะดิสนีย์อ่ะ แล้วคือมันเป็นทรงแบบทรงทรงผู้ชายอ่ะ ดี เค เอ็น วาย โอ้ย เลิศ เลิศลูกค้ากระสอบใหม่รีบเลยนะคะรีบแจ้งเลยค่ะรหัส วาย ซี ศูนย์หกสอง ซี เอช นะคะสเวตเตอร์คอกลมค่ะขายดีตลอดกาลค่ะล็อตนี้แบบถือว่าจัดหนักมากนะคะเพราะว่าลูกค้าเจ้าใหญ่ตัดล็อตกันเยอะมากเราเลยแบบว่ารีบแจ้งโรงงานเลยว่าพี่ศูนย์หกสอง ซี เอช รอบนี้แบบขอหลักร้อย up มาเลยนะคะจัดใส่ตู้มาเลยมาเต็มๆเลยพี่จ๋าหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ สุดยอดมากนะคะรหัสนี้เร็วมากพี่ รหัสนี้เร็วมากค่ะศูนย์หกสอง ซี เอช แป๊บเดียวค่ะพี่ขาแป๊บเดียวแป๊บเดียวหมดค่ะ ผ้าสวยผ้าสะอาดมากค่ะ เนี่ยดูดิ แบรนด์ทั้งนั้นเลยอ่ะ กระสอบใหม่รีบเลยนะลูกค้า ลูกค้าประจำท่านใดที่แบบสั่งไว้แล้วนะคะโอนไว้แล้วนะคะแล้วอยากได้เพิ่มพี่มาดูรีวิวก่อนเลยพี่มาดูรีวิวก่อนเลย พี่มาดูรีวิวเลย
แชมเปี้ยนชิพ
สวยๆเลยค่ะสวยๆเลยพี่มาดูรีวิวได้เลยนะ
เรียบเรียบนี่ก็ยี่ห้อนะทอมมี่
กัมมี่นะคะเป็นไงเรียบหรูนะแต่แบรนด์นะคะพี่โอ้ก็คือมันเป็นทรงแบบ men to men ไงเป็นทรงผู้ชายไงพี่
ใช่
ทรงผู้ชายแบบเนี้ยคือทรงแบบเนี้ยมันขายได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยอ่า เนี่ยตัวนี้ที่ถืออยู่ก็นั่นนั่นนั่นเห็นไหมคะ แบรนด์ดีมากค่ะ และที่สำคัญคือผ้าสะอาดแล้วรหัสนี้รีวิวเยอะมากนะพี่รีวิวเยอะมาก แค่เท่าไหร่นะ
นิวยอร์กอะไรมันนะ
ดูด้านหลัง
ทอมเอ่อดูด้านหลังดินิวยอร์กอะไรไม่รู้ว่าพี่ทำเท่มากเลยอ่ะลูกค้าค่ะกระสอบใหม่ลูกค้ารีบแคปนะคะรีบแคปแล้วรีบทักน้องแอดมินมาได้เลยนะคะรีบแคปมาได้เลยนะคะ
ทอมบราวน์
งานสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะพี่
ซีเคก็มา
ซี เค ค่ะลูกค้าค่ะคาวินคายอ่า นี่เปิดกันสดๆเลยนะน้องๆก็ลงตู้กันไปนะคะเราก็เปิดให้ดูกันเลยพี่จ๋าเปิดให้ดูกันเลยนะสดๆไปเลยนะ
อาดิเดส
อ้าวเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ สุดๆโอ้ยสวยมากสวยมากสวยมาก กระสอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นนะคะลูกค้าท่านใดที่ต้องการให้รีดค่าบริการในการรีดกระสอบละสามร้อยบาทจ้า
หกร้อยหรือเปล่า
อ๋อหกร้อยบาทค่ะพี่หาโทษทีค่ะค่าบริการในการรีดกระสอบละหกร้อยนะคะลูกค้าขา สวยเนาะคือมันเป็นทรงมันเป็นทรงผู้ชายอ่ะเป็นทรงผู้ชายอ่ะนี่ตัวนี้ฟิลล่านะถืออยู่นี่ก็เออเป็นไงล่ะพี่ฟิลล่างานปากนะจ๊ะขาวจั๊ว ขาวจั๊วมากหน้าเจี๊ยะมากจากขาวมากค่ะพี่ขาขาวสุดๆขาวจริงๆ ขาวจั๊วจั๊วเลยผ้าแบบใหม่มากเลยพี่ขา ผ้าใหม่มาก
วงดนตรี
วงอะไรอ่ะ สวยไหม เออนะ แจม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  ลูกค้าท่านใดที่อยากจะรับเพิ่มนะคะลูกค้าทักแชทแจ้งน้องแอดมินได้เลยนะ
นี่สกรีนนูนๆนะ นูนเลย
ปั๊มนูนพี่จ๋าปั๊มนูนนะทรงเป็นทรงผู้ชายเห็นไหมคะคือทรงผู้ชายที่แบบว่า ทรงแบบนี้ผู้หญิงชอบอ่ะเออเอาเอาตรงๆนะทรงแบบนี้ผู้หญิงชอบอ่ะน่ะเห็นไหมน่ารักอ่ะ
ท็อปสิบ
รหัส วาย ซี ศูนย์หกสอง ซี เอช ค่ะลูกค้ารีบแคปรีบทักน้องแอดมินมาเลยนะคะรีบแคปรีบทักมาได้เลยลูกค้าค่ะ
ผ้าใหม่มาก
ผ้าใหม่ผ้าสวยมากจ้า อยากได้กี่กระสอบรีบแจ้งมาได้เลยนะคะอยากได้กี่กระสอบลูกค้ารีบแจ้งมาได้เลยนะคะ
พูม่า พูม่า
แบรนด์ดีมากเลยอะ ไหนดิเอาดอ นะงานแรก็มีมา
เอ็ม เอ็น เอ็ม
ยี่ห้อดีนะ ผ้าสะอาดสวย จัดว่าเด็ด
ไนกี้
โอ้ เลิศ สุดยอด สวยอ่ะนะนะ ทรงสวยมากเลย
ทรงสวย
ทรงแบบ กำลังดีอ่ะ ทุกคนแบบชอบมากเลยนะคะลูกค้าขากางเกงเดินป่า วาย ซี ศูนย์หกสอง ซี เอช ว่างหนึ่งกระสอบเอ้ย วาย ซี ศูนย์หกสอง เอ็ม พี กางเกงเดินเดินป่า วาย ซี ศูนย์หกสอง เอ็ม พี ว่างหนึ่งกระสอบสุดท้ายว่างหนึ่งกระสอบสุดท้ายลูกค้าท่านใดที่ต้องการรีบเลยนะคะ วาย ซี ศูนย์หกสอง เอ็ม พี ว่างหนึ่งกระสอบสุดท้าย เสื้อเดินป่าเสื้อเดินป่า วาย ซี ศูนย์หกสอง แอล ของหมดแล้ว
ซาร่านะ
เสื้อ ซาร่าโห
โซล่าแมน
ซาร่าแมนนะคะลูกค้า เสื้อเดินป่า วาย ซี ศูนย์หกสอง แอล หมดแล้วนะคะลูกค้าขา สุดยอดมากค่ะลูกค้า ใครอยากได้กระสอบใหม่ลูกค้ารีบเลย
ท็อป สิบ แม่งยังใหม่เลยนะ
โอ้ใหม่มากเลยอ่ะ
สีเรียบๆแต่ว่า
นั่น New Balance โอ้ เดี๋ยวขอตัวนี้กัน New Balance เป็นไง สวยมากเลยพี่ พี่จัดได้เลยนะ
สวยไหม โควี
อยากได้สิบกระสอบยี่สิบกระสอบสามสิบกระสอบพี่ทักแชทมาได้เลยนะคะทักแชทมาได้เลยตอนนี้ลูกค้าเริ่มตัดกันเยอะมากแล้วค่ะ ยี่สิบกระสอบห้ากระสอบลูกค้าเริ่มตัดกันแล้วค่ะมาเลยจ้ะ ลูกค้าบางท่านแบบสั่งจำนวนน้อยอยากจะดูงานใช่ไหมคะคือลูกค้าบางท่านเนี่ยสั่งจองมาก็
แม่งลายสวย
อ๋อละ พี่ตัวนี้ก็งานยี่ห้อนะ สั่งจำนวนน้อยแบบบางท่านอยากจะดูงานก่อนไงมาเปิดให้ดูเลยพี่ไม่ไม่ต้องรอดูงานก่อนเลย พี่สั่งต่อเลยค่ะพี่สั่งต่อเลยอืมไนกี้จ้ะ อย่างสวยเลยค่ะไนกี้ค่ะ
ซิสโก้
ขอตัวนี้กันขอตัวนี้กันขอไนกี้กันขอไนกี้กันโอ้ย อุ้ยอาดิดาส ได้แบรนด์เยอะมาก ใครอยากได้กี่กระสอบลูกค้าแคปหน้าจอมาได้เลยนะคะรหัส วาย ซี ศูนย์หกสอง ซี เอช ค่ะลูกค้าค่ะ วาย ซี ศูนย์หกสอง ซี เอช ค่ะ สวยของจริงค่ะ
ศูนย์หกสองสี่หก
ใหม่ผ้าใหม่ๆ
อืมทรงสวยด้วยอะ ทรงสวยด้วย ตัวนี้น่าจะ จี ยู นะ นี่ไหมคะเรียบๆแบบเนี้ย ส่วนใหญ่แล้วพี่ จี ยู ของเราค่ะ
นี่ก็ท็อปสิบ
โอ้
เบนดังเลยครับคุณ
อืม ฟิลล่า
โอ้ฟิลล่า อย่างสวยเลยเป็นงาน เป็นงานปักค่ะงานปัก นะ ไนกี้ต่อเลยนะขนาดจับอยู่นี่แบบว่าไม่ได้ดูเลยนะ ไนกี้ต่อเลยค่ะเป็นไง สุดยอดอ่ะสวยมากเลยอ่ะ <coughs> เออ อุ้ยสวยอ่ะ ลูกค้ารีบเลยนะคะลูกค้ารีบเลยค่ะ ใครอยากได้กี่กระสอบลูกค้ารีบได้เลยนะคะ โดนแน่นอนค่ะสวยๆแบบนี้ ยังไม่หมดเลยเนี่ยอีกเยอะเลยนะ
นี่เป็นไล่เป็น
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อะไรฮะ
จี๊บ
อันนี้จี๊บใช่ไหมนี่ก็จี๊บเหมือนกันนะนี่นี่นี่ฟิลล่าฟิลล่าจี๊บฟิลล่าไงลูกค้า แบรนด์แบบสุดๆนี่ตัวนี้ก็จี๊บเหมือนกันนะคะ โอ้โห ดุเดือดมากค่ะพี่ดุเดือดมาก จัดให้ไวเลยนะจัดให้ไวเลยนะ จัดให้ไวเลยนะ มาเปิดให้ดูแล้วนะพี่นะก่อนจะหมดนะ เนี่ยเนี่ยดูเรียบๆแบบนี้พี่ดูดิไนกี้นะ น่ะ ดูโลโก้ของเขา ไนกี้นะคะ
เจียวดาโน่ก็มา
โอ้โหจีออดาโน่ก็มีมาค่ะอุ้ยมันเยอะมากเลยอ่ะ มันเยอะมากเลยพี่
เรียบเรียบไปนี่ก็ไนกี้
ไนกี้อีกแล้วค่ะ รีบทักแชทมาเลยพี่จ๋ารีบทักแชทมาเลย รีบเลย อุ้ยยังไม่หมดเลยอ่ะ นี่แบบอืมเราเปิดล็อตใหม่ก็ต้องแบบ อ่าให้ลูกค้าดูจัดเต็มไปเลย จัดเต็มไปเลย
โลโก้ น้าแมว
น้องหมาน้องหมา
ตัวนี้เก๋ดิ
อเมริกันอีเกิล
American Eagle ค่ะ ลูกค้าแคปหน้าจอทักแชทมาได้เลยนะคะลูกค้าแคปหน้าจอทักแชทมาได้เลยนะคะอ่ะไป มาเจ้าไปเลย <coughs> เอ่อพี่ปุ๊ขอเปิดศูนย์ศูนย์สองหน่อยค่ะ ศูนย์ศูนย์สองเจอไหมคะ ศูนย์ศูนย์สองอ่ะ